ยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณบอลครับ
ค่ะ
ค่ะ ได้ยินบอลชัดเจนนะคะ
ได้ยินชัดเจนครับ
ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะให้แนะนำตัวแล้วก็แนะนำบริษัทค่ะ
ค่ะ
เราประกอบธุรกิจอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ครับ CPANEL เราเป็นผู้ผลิตนะครับแล้วก็จำหน่าย Precast นะครับด้วยระบบ Fully Automate นะครับแล้วก็ Fully Integrated Software นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆจุดเด่นเราก็คือว่าเราเอาแบบ สอง ดี ของลูกค้าเนี่ยมาขึ้นเป็น สาม ดี แล้วก็ทำรายการคำนวณโครงสร้างใส่งานระบบนะครับแล้วก็ ถ้าลูกค้า approve เนี่ยเราก็โยนลง robot ผลิตส่งให้ลูกค้าเลยนะครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าจะเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่เราน่าจะค่อนข้างเด่นมากใน sector นี้ก็คือว่าเราเป็นหนึ่งในผู้ ผลิตนะครับที่เราสามารถจะอัปเกรดตัว
ค่ะ
Factory ของเราได้เองนะครับมันอาจจะเราอาจจะไม่เหมือนชาวบ้านในเรื่องนี้แหละนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
ค่ะ อ่ะ โอเค
ใช่ครับ
ที่ผ่านมาค่ะ ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า โอ้รู้สึกว่าผลประกอบการเติบโตค่อนข้างดีเนาะเกิดอะไรขึ้นกับ
ใช่ค่ะ
CPANEL บ้างคะในปีที่ผ่านมา
<laughs> ค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าเป็นก็เป็นไปตามคาดเรานะนะครับ จริงๆหลักๆเลยที่กำไรเราดีขึ้นเพราะ economy of scale นะครับเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่า
อืม
CPANEL เป็นบริษัทที่มีแอดมินค่อนข้างใหญ่ถ้าถ้านักลงทุนไปดูงบนะครับแล้วก็เรามี
ค่ะ
contribution margin กับ gross margin ที่ค่อนข้างดี
อืม
พอขายมาปุ๊บเนี่ย เป็น growth ปุ๊บไอ้เป็นพวก step พวกนี้ต้นทุนเราก็จะลงนะครับเพราะนั้นเนี่ย margin เราก็เลยขึ้นนะครับแล้วก็ประกอบกับว่าตอนนี้ตลาดอสังหาตอบรับ
ค่ะ
Precast ดีขึ้น
อืม
มากนะครับก็ด้วยเหตุหลักเลยก็คือว่าตั้งแต่ปีที่แล้วประมาณกลางปี
อืม ค่ะ
อืม
อิฐมวลเบามันขาดนะครับพออิฐมวลเบามันขาดปุ๊บเนี่ยลูกค้าก็ migrate มาใช้ Precast นะครับแล้วก็ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยก็ก็ปีที่แล้วเนี่ยขาดแรงงานมาตลอดนะครับ
อืม
ค่ะ
Precast ธีมสองธีมเนี่ยช่วยช่วยดันให้เรา มี penetration rate ที่ดีขึ้นนะครับกับเรื่อง
ค่ะ
Precast นะครับก็ก็เลยเห็นเป็นผลประกอบการตามที่เห็นนะครับแต่ว่าปีที่แล้วเราจะปรับเป้าขึ้นบ่อยหน่อยนะครับก็คือต้นปีเราเราอาจจะปรับมาตั้งแบบยี่สิบห้าแล้วก็ขึ้นมาไล่เป็นสามสิบ
อืม
สามสิบห้านะครับแล้วก็จบปีไปที่โตอยู่ สามสิบแปด สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของ top line
อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วปีนี้ล่ะคะเราวางแผนการเติบโตไว้ยังไงมองภาพอสังอสังหาแล้วก็อุตสาหกรรมเราเป็นยังไงบ้างคะ
นะครับจริงๆผมว่า เปิดโปรเจกต์มา
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เลยนะครับเพราะฉะนั้น ค้าเราเราดีมากอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ก็ คุยเรื่องโปรขอ conservative ก่อนนิดนึงเนาะตอนต้น
อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ปีนี้เราตั้งอยู่มา ก็ในส่วน การผลิตประมาณ จาก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เราโตทั้งในฝั่งของ top line นะครับแล้วก็ ในเรื่องของ efficiency ด้วยนะครับปีนี้
อืม
ครับ
ค่ะค่ะแล้วแผนในปีนี้ล่ะคะจะมีการอัพกำลังการผลิตเพิ่มเติมอีกหรือไม่อย่างไร
เอ่อประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยคือเราจะมี robot บางตัวที่เราที่เราเพิ่มเข้าไปเนี่ยแล้วก็ตัวกำลังผลิตเราก็จะขึ้นนะครับแล้วก็ speed ของโรงงานเราก็จะขึ้นครับ
อืมค่ะ
อืมค่ะตัวที่เพิ่มขึ้นจะไปช่วยส่วนไหนยังไงบ้างคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะ
ก็ถ้าเพิ่มแน่ๆก็เพิ่ม top line นะครับแล้วก็มันจะทำให้ fixed cost ของของตัว CPANEL เองไม่ว่าจะเป็นแอดมินหรือค่าเสื่อมตัวเครื่องจักรหลักเนี่ยมันกระจายตัวได้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกที่เป็น fixed cost ก็จะลง ครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็น
ค่ะค่ะ
impact ในเชิงคล้ายๆปีที่แล้วนะครับแต่ว่า
อืม
เป็นเป็น accelerator ที่เร็วกว่าก็คือว่า top line ขึ้นนะครับ costing ครับ
ค่ะ อืมแสดงว่าภาพผลประกอบการมันก็ต้องดีต่อเนื่องใช่ไหมคะถ้าพูดอย่างนี้มันเข้าใจถูกไหม
ถ้าตามถ้าตาม financial model ต้องต้องเป็นอย่างนั้นครับ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
นี่ขนาดผู้บริหารพูดอ้อมแล้วนะบอลพูดตรงๆอย่างนี้ใช่ไหมคะอย่างนี้เลย อ่ะโอเค
ค่ะ
ครับ
ทีนี้พูดถึงคำสั่งซื้อหรือว่าออเดอร์ในตอนนี้หน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างคะพี่เคียร์
จริงๆ backlog ของเราอยู่ตอนนี้อยู่ จริงๆบังเอิญผมจะอัปเดตนะผมอาจจะบอกตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้นะครับแต่
อ่ะ
ค่ะ
ว่าเรา อยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่ร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้านนะครับก็
ค่ะค่ะ
ทยอยรับรู้ทั้งปีนี้กับปีหน้านะครับ
อื
ค่ะ
มค่ะเอ่อในตัวของความต้องการหรือว่า demand ของ พี แคสนี่ยังเยอะอยู่ใช่ไหมคะ
ฮัลโหล พอดีเสียงหายไปนิดหนึ่งเชิญครับ
ค่ะ
ได้ยินได้ยินบอลไหมเอ่ย
ได้ยินแล้วครับได้ยินแล้ว
อ่า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ demand ของอสังหาเป็นไงบ้างคะกลุ่มลูกค้าเราตอนนี้
จริงๆต้องบอกว่าปีนี้ demand ของอสังหาค่อนข้างดียาวไปถึงปีหน้านะครับ
ค่ะค่ะ
อืม
คือมันมีสองส่วนที่เราเราเห็น forecasting ขึ้นมาก็คือว่าเราเห็นการเปิดโครงการพวกแนวราบเนี่ยค่อนข้างเยอะอันนี้มันเป็นผล
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ต่อเนื่องมาจากปีที่แล้วนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเทรนด์ของของ
อืม
Gen Z อ่ะ มันเป็นเทรนด์แนวราบด้วย นะครับในระดับ
ค่ะ
global นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าซึ่งปีนี้ Gen Z จะเข้ามาเป็นปีแรกๆของ นะครับมันก็เลยกลายเป็นการเปิดตัวของแนวราบค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ ปีถัดไปเนี่ยที่เราเห็น backlog มาก็คือเรื่องของแนวสูงนะครับ
อืมค่ะค่ะ
คือต้องบอกก่อนว่าบังเอิญต้องบอกว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย แล้วก็ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ที่อสังหาจะสามารถที่จะปลดล็อก ขายคอนโดได้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นตลาดคอนโดก็เลยเริ่มกลับทีนี้ตลาดคอนโดเนี่ยมันไม่ใช่ว่าขายปีนี้แล้วก็
ค่ะอืม
supply จะขึ้นมาปีนี้เลยคอนโดเนี่ยใหญ่มันต้อง
ค่ะ
take time ในการ ก่อสร้างนะครับแต่ข้อดีก็คือว่าคอนโดที่ที่เอามาเปิดเปิดช่วงนี้จนถึงปีหน้าเนี่ย
อืมใช่ค่ะ
อี ไอ เอ มันผ่านไปเยอะหมดแล้ว นะครับเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
จะบอกมันโดนอั้นมาตั้งแต่ช่วงโควิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการ rebound ของคอนโดในส่วนของ supply นะครับแล้วก็ในส่วนของ demand เนี่ย น่าจะทำได้เร็วนะครับตั้งแต่ครึ่งปีหลังของปีนี้ไปจนถึงต้นปีหน้านะครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงสองปีนี้ค่อนข้างจะเป็นปีที่เรามองไว้
ค่ะ
positive ค่อนข้างมากกับ sector อสังหาซึ่งเป็นลูกค้าเรานะครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะค่ะ
นั่นก็เลยเป็นผลที่เราเพิ่มกำลังการผลิตด้วยแหละในส่วนของ เอ่อโรงสองด้วยนะครับ
อืมค่ะค่ะพอชั่นในส่วนของลูกค้าอสังหาที่เป็นแนวราบกับแนวสูงนี่เราเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ครับ สะดุดนิดนึง
ค่ะ
<laughs> เสียงหาย
ได้อ่าโอเคได้ยินบอลเนาะบอลอยากรู้ว่า
ค่ะ
ฮัลโหลครับ
สัดส่วนของลูกค้าอสังหาที่เป็นแนวราบกับแนวสูงอะค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะได้ยินค่ะพี่เคได้ยินบอลไหมเอ่ยตอนนี้
ได้ยินค่ะ
ฮัลโหลครับคุณบอล
ค่ะ
ได้ได้ยินไหมคะพี่เคียร์
ได้ยินไหมคะ
แหมมันสัญญาณจะไม่ค่อยดีเนาะ
เออ
โอเคไม่เป็นไรอุปสรรคในวันนี้ตลาดเขียวสดใสแต่ว่า <laughs> อินเทอร์เน็ตของเราเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะอ่ะไม่เป็นไรตอนนี้พี่เคียงอยู่ในสายไหมคะ
ค่ะ อยู่ไหมคะ
อ่ากลับมาแล้วครับโทษที
อ่า โอเคโอเคบอลอยากรู้ว่าพอชั่นของลูกค้าอสังหาที่เป็นแนวราบกับแนวสูงเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ปีนี้แนวราบยังเป็นแนวยังเป็น main ของเราอยู่นะครับอาจจะเอ่ออยู่ประมาณสักใกล้ๆปีที่แล้วก็คือแนวราบอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ครับผม นะครับแล้วก็อาจจะมีแนวสูงสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับปีนี้แต่ปีหน้านี่เราน่าจะเห็นพอชั่นของแนวสูงเยอะขึ้นนะครับโดยเฉพาะพวก
อืม อืม
low rise เพราะว่ากลุ่มพวกนี้เป็นกลุ่มที่ที่ ที่เอ่อ ต้องเรียกว่าก่อสร้างได้เร็วนะครับแล้วก็ใช้
ค่ะ
ค่ะ
ผลิตได้เหมาะสมนะครับ
อืมอืมอ่ะโอเคอยากให้พี่เคยืนยันหน่อยว่าภาพธุรกิจปีนี้เรายังดีต่อเนื่องจากปีที่แล้วใช่ไหมคะมองยังไงบ้าง
อืม
คือเราเราค่อนข้างมั่นใจปีนี้ปีปีหน้าค่อนข้างมากอยู่แล้วเพราะว่า
ค่ะ
เอ่อต้องบอกว่าจริงๆ sector precast มันค่อนข้างเล็กเนาะเพราะแล้วมันเป็น sector ที่เข้าไปแทนคนอื่นดังนั้นเนี่ยพูดง่ายๆว่าปกติเนี่ยเราแทบจะไม่ได้สนอยู่แล้วว่า construction ของของภาพรวมจะเป็นยังไงเพราะเรา
ค่ะ
ถือว่าเรามีมีข้อได้เปรียบนะครับอ่าทีนี้ปีนี้ลูกค้าก็ดันเร่งสร้างด้วยนะครับมันก็เลยกลายเป็น
ค่ะ
positive ค่อนข้างมากครับ
ค่ะ
มั่นใจครับ
อืม
อืมอ่ะโอเคสุดท้ายค่ะอยากให้ทางพี่เคียร์ฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จัก
ค่ะ
CPANEL มากขึ้นค่ะ
ก็จริงๆต้องต้องบอกก่อนว่าเราเป็น แม้ว่าเราอยู่ใน sector construction material แล้วคนก็จะมองเราคอนกรีตนะครับแต่จริงๆเราต้องบอกเราถือว่าเป็น
อืม
construction tech นะครับเราถือเป็นเป็น robotic เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่ออาจจะดู growth ของเราแบบบริษัทคอนกรีตปกติไม่ได้นะครับก็จะเห็นว่าปกติเราก็จะโตโตเร็วกว่า
ค่ะ
sector เสมอนะครับอันนี้ฝากนักลงทุนครับที่อาจจะไม่รู้จักเราแล้วมองเราเป็นคอนกรีตนะครับเราอาจจะต้องต้องบอกนิดนึงว่าเราเราจะต่างจากคอนกรีตทั่วไปครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
โอเควันนี้ขอบพระคุณทางผู้บริหารมากๆนะคะที่ร่วมพูดคุยกับบอลในรายการตะลุมบอล
<chuckles>
mai ในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ